หัวสกิดับครับที่นี่ไม่ใช่ที่ไหนนะครับบ้านเกิดพวกเราเองคือยะลานะครับเขื่อนบางลาง วันนี้ทางทีมงานของ Archer Sport ครับมาทำอะไรกันครับ
ประจำปีก็เลยพาลูกน้องมาเที่ยว
อ๋อ และตอนนี้ก็เหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับฝนตก แล้วก็หลบกันอยู่ในฝนเฮ้ยไม่ใช่หลบเออหลบกันอยู่ในรถ ผ่านไปสักพักตอนนี้ก็ฝนซาแล้วครับต่างคนก็ลงจากรถแล้วนะครับเตรียมที่จะไปขึ้นแพครับ เหนื่อยไหมเดินสิบกิโล โอ้จิบจิบ ยังไหวนะ และก็ลงทางชันอีกรอบ ตอนนี้แม่ครัวกำลังเตรียมวัตถุดิบนะครับเพื่อทำอาหารกินกัน ตอนนี้นั่งพักกันแล้วเรือออกแล้ว ล่องไปเรื่อยๆนะครับ
จะมาที่นี่ได้ก่อนอื่นเลยมันก็ต้องเอาหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อเบลีก่อน จองแพก็
อ่าใช่เลย
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หก สอง ศูนย์ เบลีนะครับ สอบถามรายละเอียดได้ทุกเมื่อครับผม ราคามันก็มีหลายราคานะครับ คือฮาลาบาลา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะไปเกาะทวด แปดพัน บาท จะไปน้ำตกเลยเกาะทวดไปหน่อย เก้าพัน บาท
ครับ
คุณจะไปสะพานยาวคอกช้างสะพานยาวโกนเย
อ่า
หนึ่งหมื่น บาทครับ
เอา
ก็ราคามันต่างๆกันไป
นี่ครับใบตองสำหรับห่อปลาอย่างนี้เป็นเทคนิคที่จะทำให้ปลาไม่ไหม้นะครับ กินได้ทั้งตัว และเราก็มาจอดณเกาะเล็กๆเกาะนี้ครับเกาะมะม่วง เขียวขจีครับตรงนี้เหมือนอยู่ในทุ่งสะวันนาครับมาดูต้นมะม่วงกัน
เกาะนี้ก็คือประมาณสองสองไร่ได้นะ น้ำขึ้นเต็มที่เต็มที่ตรงนี้เลยเคยเอาแพแบมามัดไว้ตรงนี้
เคยเอาแพมามัดไว้ตรงนี้ด้วย
มัดไว้ตรงนี้
โอ้โหนี่สูงขนาดนี้เลย มาผูกไว้ตรงนี้
มันมันไม่คงที่อ่ะเวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้น
อ่า
เวลาน้ำลงมันก็ลง
ครับ
แต่อยู่กับแพก็ปลอดภัยนะ
อ่า
แพน้ำขึ้นแพก็ขึ้นตามน้ำ
แพก็ขึ้นตาม
อืม
ดูแพอย่างมั่นคงครับ
ลำใหญ่ลำใหญ่
จุคนประมาณกี่คนครับเบลลี่
ไม่เกินสามสิบห้าคนนะครับ
ไม่เกินสามสิบห้า
อยู่อยู่คืออยู่สะดวกแล้ว
อยู่สะดวกครับ
อ่าห้องน้ำสองห้อง
คือเรามีทุกอย่างพร้อมห้องน้ำสองห้องน้ำมีห้องครัวด้วยอ่ามีผ้าห่มมีหมอนให้นอนมีห้องนอน
อืม
ส่วนตัว
มีห้องนอนส่วนตัว
อ่าแล้วก็ชั้นบนนี่มีมีดาดฟ้าด้วยอ่า
อยู่ด้วย อ่าแล้วก็มีแล้วก็มีเต็นท์บริการเต็นท์ให้คุณนอนข้างนอกก็หลังละร้อย
ถือว่าไม่แพงนะฮะถ้าพกมาเองนี่ลำบากแล้วซื้อก็แพงเหมือนกัน
ไม่แพงไม่แพงนะครับไม่แพง
อ่าและตรงดาดฟ้านั้นถ้าใครอยากจะเล่นน้ำครับ
สไลเดอร์
สไลเดอร์มีด้วย
มีสไลเดอร์มีมี
อ่าสามารถแต่ว่าต้องสวมชูชีพด้วยนะอันนี้เป็นกฎข้อบังคับ
ชูชีพชูชีพก็คือเลยถ้าไม่สวม
คุณว่ายน้ำเก่งไม่เก่งยังไงคุณต้องสวมไว้ก่อน
ต้องสวมต้องสวม
อ่า
เชื่อไหม
อ๋อตรงนี้ดีครับมัน
แต่ที่มันอยู่ข้างล่างนี่ก็คือนอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ยังไม่อยากจะตื่นนะ
ร่ม นอนสบาย เอ อในตรงนี้ร่มมากดูนะครับใต้ต้นมะม่วงใหญ่ด้วยนะครับ
อีกสักหน่อยมันก็เหลือสักงาน
อ่า
เออมันก็ไม่ได้นอนอ่ะเออไม่ได้นอนมันไม่ได้
ใช่ เพราะว่าน้ำคอยเสาะกินอยู่ทุกวัน
น้ำขึ้น น้ำมาจากไหนจากฝนนี่แหละ
นี่ที่เห็นอยู่นี่น้ำครับเห็นถึงข้างล่าง เห็นไหมครับ นี่นี่น้ำนี่น้ำจริงๆครับ เห็นไหม คุณดูครับ โน่เห็นถึงข้างล่างเลย ตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือเกาะมะม่วงเห็นไหมครับ นั่นคือต้นมะม่วง น้ำที่กักเก็บตรงนี้นะครับหนึ่งล้านสามแสนไร่ และสามารถกักน้ำได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะโดยใช้หินนะครับ และเราก็จะพักนอนกลางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ เกาะมะม่วงหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะให้พวกเรานะครับปลูกฝังกันเวลาไปเที่ยวหรือไปที่ไหนนะครับ ขยะนะครับทิ้งให้เป็นที่เป็นทางไม่ใช่ทิ้งแบบนี้นะครับ ดูสิครับลำบากคนเก็บนะครับกว่า จะเก็บหมดนะครับเออช่วยกันนะมาทัวร์แล้วเก็บขยะด้วยครับ ดูนะครับนี่แบบนี้ย่อยสลายตามธรรมชาติไม่ได้นะครับ อย่างถุงพลาสติกอย่างนี้นะครับ ใช้เวลาเป็นร้อยปี
อ่าดูดูดูเก็บแป๊บเดียวนะ
เนี่ย
นี่ถุงดำอะ
ถุงดำเต็มครับ เก็บแป๊บเดียวถุงดำเต็ม
<laughs> แป๊บเดียวถุงดำเต็มเลย
เออนะครับอย่างน้อยก็ปลูกฝังนะครับ ว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางไม่ก็เก็บกลับ
อ่าอ่าเราช่วยช่วยกัน อ่าช่วยเป็นที่เป็นทาง
เก็บกลับไปทิ้งยังฝั่งตามถังขยะที่เตรียมไว้ ตอนนี้ก็ได้เวลามื้อเย็นดินเนอร์กันแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนั้น ได้สังสรรค์สนุกสนุกนะครับ เราก็ตื่นเช้าณตรงเกาะแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเรานอนพักที่นี่เกาะแมงโก้นะครับ ไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงสักเท่าไหร่ เป็นบรรยากาศเช้าที่สดชื่นครับ ข้างหลังนู้นก็เป็นแพ หลายคนก็นอนที่นู่น แต่พวกผมกางเต็นท์ที่นี่ อ่าเอาบรรยากาศนอนเต็นท์นะครับ และที่ ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้เมื่อคืนนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละคนนั้น เอ่อเอาง่ายๆคืออยู่ในสภาพที่ไม่ควรออกอากาศสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคืนที่สันสรรค์ปลดปล่อยของ อคนที่มาเที่ยวนะครับ ผมก็เลยเก็บบรรยากาศเอาเช้านี้เลยดีกว่า นะครับ น้ำวันนี้ก็ยังใสเหมือนเดิมนะครับ อืม น่าลงไปเล่นมาก เดี๋ยวอีกสักครู่ผมจะพาไปที่จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ชมกัน เอ๊ะเนโมโอเคซาลีซินี่ไง และตอนตอนนี้นะครับเราก็กำลังมุ่งหน้าสู่ อ่าง่ายๆก็คือเกาะเกาะหนึ่งเล็กๆนะครับ แต่ยังไม่รู้ชื่อว่าเกาะอะไร เป็นต้นไม้เก่าแก่นะครับที่อยู่ตรงนี้มานานแสนนาน และเราก็ได้จอด กลาง ท่อนไม้เก่า ทั้งสองข้าง และ ตอนนี้เราก็ หันหัวแพกลับแล้วเราจะ แวะเกาะป๊อปคอร์น
ชาวบ้านละแวกนี้นะครับก็คือชาวบ้านที่มาทำสวนจะปลูกพวกพืชผัก กินอะไรมันก็ไม่สะดวก
อืม
เพราะมีสัตว์ป่าทำลายพืชผลการการเกษตรของกินอ่าตรงนี้คือคือจุดเขา
ครับ ทางการเกษตรใช่ไหม
ปลูกข้าวโพด เขากินอยู่
ตรงนี้เป็นจุดที่ปลอดภัยที่ห่างจากสัตว์
ปลอดภัย อ่าห่างจากสัตว์ทั้งเกาะนี่ก็คือข้าวโพดอ่าข้าวโพด
ข้าวโพดอ๋อ
ชาวบ้านก็ติดต่อกันมาว่าเออ
อ่า
ปูลายากงปูลายากง
ปูลายากงเกาะข้าวโพด
อ่าเกาะข้าวโพดก็มาสมัยนี้ก็คือมาอินเตอร์อินเตอร์หน่อยก็คือป๊อปคอร์น
ก็ ป๊อปคอร์นอ๋อแล้วเราก็มาดูสาวๆของเราทำกับข้าวกันครับมาดูว่าทำเมนูอะไรครับเที่ยงนี้
อ่า
สั่งมามะม่วง
โอ้ดูครกอย่างอย่างมันนะโอ้
Orang lubuk ni malah lagi.
โอ้
Oh,
ดันแล้วนี่วะกับโป้นี่ เนปโป้นี่ อ๋อทอดไก่โอ้ยมีครัวเรียบร้อยแล้วก็ทอดไก่ตรงนี้ และเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับระหว่างทางกลับรอบนี้ครับฝนตกหนักมาก โอ้ ลมแรงมาก คนขับของเราบอกว่าดีที่เราออกมาจากตรงกลางเกาะไม่งั้น เราจะหลบพายุตรงนี้ไม่ทันครับตอนนี้รู้สึกว่าทั้งลมแรงอะไรมากแล้วก็มาหลบตรงช่องเขา นะครับตอนนี้ก็ฝนสาดอย่างหนักมาก
ว่านี่ว่า น้ำไม่ได้
ครับ วันนี้นะครับเราก็สนุกมากนะครับผมกะว่าจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่ามีโอกาสอยากจะมาเที่ยวสักครั้งในชีวิตนะครับ บ้านเรายะลาก็น่าเที่ยวครับที่นี่นะครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยะลาเหมือนกันนะครับท้องทะเลสาบนี่ก็กว้างมากนะครับสามารถเดินทางตั้งแต่เขื่อนยาวไปถึงต้นน้ำเขาฮาลาบาลากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ YDH Channel กดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย